บหนักบล็อกสูงและบอลเร็วแม่พี่ตู้เย็นก็ไม่อ่อนโยนกับน้องๆเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะโอ้โหเมื่อวานเป็นยังไงร้อนระอุเผ็ดเดือดเลยไหมค่ะสำหรับ U20 ที่เจอกับทีมของพี่ตู้เย็นนะคะการแข่งขัน VTV Binh Dien Cup 2024 ที่ประเทศเวียดนามในกลุ่ม B นัดที่ 2 ทีมชาติไทยชุด U20 พบกับทีมนิญ บิญแชมป์วอลเลย์บอลลีกเวียดนาม 2023 ค่ะจบเกมไปแล้วรู้ผลไปแล้วนะคะแล้วก็น้องๆก็สู้เต็มที่แล้วเวียดนามทีมนิญ บิญเนี่ยเป็นฝ่ายที่เล่นได้แน่นอนกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับทำให้ชุด U20 ของเรานะคะแพ้ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 19-25 18-25 และ 18-25 นะคะคุณผู้ชมคะจะบอกว่าเกมจบแล้วเนี่ยแต่ความสนุกและความร้อนระอุเนี่ยหลังเกมยังมีค่ะ168 Comment Channel จัดมาให้คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยน้องๆของเราเนี่ยเขาคว้าชัยชนะ กับทีมทองตินไป 3-2 เซตนะคะและนิญ บิญเนี่ยเขาก็คว้าชัยต่อเสฉวนทีมจากจีนที่เป็นแชมป์เก่าของรายการเนี้ยเมื่อปี 2019 ไป 3-0 เซตและสำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้นะคะแอดมินเข้าไปเห็นในแอปฟ้าเขาโพสต์แล้วเขาใช้คำน่ารักมากเลยค่ะเขาโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะฝ่ายน้ำเงิน U20 ของไทยเบอร์ 19 น้องออมทรัพย์ผู้ที่จะเป็นราชินีบีหลังในอนาคตทำไป 14 คะแนนฝ่ายแดงตู้เย็นของเวียดนามเบอร์ 10 ผู้หญิงที่น่าสงสัยที่สุดใน 3 โลกทำไปถึง 19 คะแนนย้ำค่ะผู้หญิงที่น่าสงสัยที่สุดใน 3 โลกนะคะ ค่ะอุ้ยชอบคำพูดนี้มากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่า ผลการเล่นของน้องๆชุดนี้นะคะหลายๆคนที่ดูแล้วเนี่ยบอกว่าชอบน้องชุดนี้มากสังเกตนะคะตอนที่คะแนนโดนนำห่างไปเนี่ยค่ะแววตาและสีหน้าของน้องๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกท้อเลยนะเขาแบบมุ่งมั่นตั้งใจกับการเล่นมากเลยและพอทำคะแนนได้เนี่ยสีหน้าแบบว่าฮึกเหิมออกมาเลยแบบว่าสู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันโอ้โหไอเราเนี่ยนะดูไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็แบบลุ้นอยากให้ทำคะแนนได้ดีๆนะคะแต่ว่าปล่อยจอยเลยค่ะเชียร์สนุกเลยทีนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องผลคะแนนนะคะเราเชียร์สนุกเต็มที่เลยค่ะและเกมนี้นะคะต้องบอกว่าเราน่ะเจอแบบตบหนักบล็อกสูงแล้วก็บอลเร็วค่ะของทีมตู้เย็นนี่เองเราเนี่ยเห็นจุดอ่อนของเราที่ต้องเรียกว่าเอามาปรับปรุงได้และน้องๆเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะที่สู้กับเขาได้คะแนนมันไม่ได้ห่างกันเลยอ่ะถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างคะและแหมพอพูดถึงพี่ตู้เย็นเนี่ยนะคะโอ้โหเล่นเนี่ยไม่อ่อนโยนกับน้องๆของเราเลยนะ U20 ของไทยไปแข่งเนี่ยเป้าหมายคือการสร้างประสบการณ์ได้เจอคู่แข่งเก่งๆชนะก็ได้แพ้ก็ได้มีแต่ได้กับได้ค่ะได้เห็นรูปแบบวิธีการเล่นแบบใหม่ๆซึ่งน้องๆรุ่นนี้เนี่ยไปแข่งกับรุ่นพี่ที่ระดับแบบนักกีฬาอาชีพอะแล้วสู้ได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากนะคะไม่ธรรมดาเหลือแค่ประสบการณ์สภาพจิตใจการควบคุมสมาธิและความนิ่งของน้องๆค่ะสำหรับเรื่องแพ้ชนะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเวียดนามเขาเป็นทีมผสมทีมชาติหลายคนนะคะแน่นอนว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็มีเยอะนะอย่างเซตแรกเนี่ยบอลเร็วบ่อยมากๆเลยน้องๆเขาคงจะจับทางไม่ถูกในตอนแรกพี่ตู้เย็นนะได้ลูกก็ขึ้นตบขึ้นตบน้องๆเราอ่ะแทบไม่ได้ขึ้นบล็อกเลยอ่ะอีกอย่างไทยยังขาดผู้เล่นอีกคนหนึ่งค่ะก็คือน้องบีมกาญจนาที่เรียกว่าแฟนๆถามหากันมากเลยว่าน้องไปไหนทำไมถึงไม่ติดชุดนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะแฟนๆหลายคนเนี่ยที่ดูแล้วคาใจคือเกมมาดีๆเปลี่ยนตัวทำไม เละหมดเลยอะแฟนๆหลายคนบอกว่าโค้ชครับโค้ชคะเป็นอะไรอะแต้มกำลังไหลอะน้องๆกำลังทำได้ดีอะแต่มาเปลี่ยนมือเซตฝั่งตรงข้ามเลยแต้มไหลแทนเราซะนี่แล้วตัวตีก็ทำแต้มไม่ได้เพราะว่าจังหวะไม่ได้นะคะงงงงงงถ้าใครดูแล้วรู้สึกเหมือนกันแบบนี้นะคะคอมเมนต์ณจุดนี้กันมาด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับทางบินนินเนี่ยพอจังหวะที่แต้มสูสีเนี่ยนะผู้เล่นเขาเนี่ยก็จะส่งให้กับตู้เย็นตบตลอดเลยอะสังเกตไหมคะแล้วหลังเกมน้องๆก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับการเสิร์ฟของเขามีประสิทธิภาพรุนแรงการรับบอลแรกยังไม่เข้าจุดเพราะว่าเขาเสิร์ฟดีส่วนนี้เองค่ะที่น้องๆเราจะต้องมาปรับปรุงนะคะเกมบล็อกไม่ผ่านยังต้องปรับปรุงอีกบอลเร็วบล็อกไม่ได้เชื่อว่าพี่ๆทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็รวมถึงโค้ชเนี่ยค่ะก็คงจะเอาคลิปการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะไปพัฒนาแก้ไขปรับปรุงกันใหม่คราวนี้นะคะมาเรื่องพี่ตู้เย็นล้วนๆเลยค่ะสังเกตไหมคะว่าตอนเล่นเนี่ยเวลากระโดดเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าทุกคนคงจะจับจ้องเธอมากเลยนะคะโฟกัสแบบ เน้นๆเน้นๆอะว่าเป็นผู้หญิงจริงเปล่าอ่ะ <laughs> ค่ะช่วงที่เกมกำลังแข่งไปนะคะก็มีชาวต่างชาติมาเม้นด้วยนะว่าเอาผู้ชายเบอร์10มาแข่งกับผู้หญิงไทยโอ้โหแล้วเขาก็ขำอีกนะคะแอดเนี่ยดูการแข่งขันไปก็แอบดูเม้นไปแล้วก็มีความฮาค่ะอย่างเช่นให้ตู้เย็นเล่นในประเทศไปเถอะรู้อยู่แล้วเขาไม่ไปนอกประเทศแน่นอนลองดูแข่งขัน Pro Challenge เพื่อคัด VNL ที่ฟิลิปปินส์และซีเกมที่ไทยตู้เย็นถอนตัวแน่ๆโดยมีเหตุผลไม่กล้าขึ้นเครื่องกลัวความสูงโอ้โห นี่นะคะเหตุผลของเขาค่ะคอมเมนต์ต่อมาค่ะน่าอายมากกว่าน่าภูมิใจเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงถึงจะแพ้แต่เราก็ภูมิใจมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาค่ะนอกจากตู้เย็นแล้วยังมีทีมชาติอีก3คนน้องๆสู้เต็มที่และเก็บประสบการณ์ได้เยอะอยู่นะคะเชียร์ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาค่ะทำไมให้ลอยนวลอยู่ คอมเมนต์ต่อไปตกลงว่าตู้เย็นอ่ะเป็นกระเทยหรือทอมโอ้โห คุณผู้ชมคะอ่ะและเรามาดูคอมเมนต์จากแฟนๆเวียดนามกันนะคะซึ่งแอดมินเห็นว่ามีแต่คนไทยเข้าไปเดือดเรื่องน้องตู้เย็นกันอย่างมากเลยนะคะ ลองดูคอมเมนต์แรกค่ะเพจเวียดนามมีแต่คนไทยทุกคนอยู่เป็นภาษาเวียดนามหน่อยดิภาษาไทยเข้าใจได้ไงอ่ะคอมเมนต์ต่อมาค่ะคนไทยลืมตาหรือยังเห็นสาวบริสุทธิ์ถูกช็อตช้าๆโอ้โห คอมเมนต์ต่อมาค่ะอยากดู U20 เวียดนามกับ U20 ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ U20 Thailand เล่นดีมากพวกเขายังเด็กเกินไปและไม่มีประสบการณ์มากนัก อันนี้นะคะเชียร์คนไทยค่ะและคอมเมนต์ต่อมานะคะมีคนไทยไปโพสต์ถามในนี้ค่ะถามว่ารายการนี้มีการทดสอบเพศหรือเปล่าอ่ะทำไมผู้ชายถึงได้รับอนุญาตให้แข่งขันคนเวียดนามภูมิใจไหม และมีแฟนเวียดนามมาตอบนะคะว่า ถามวริศราว่าเบอร์10เวียดนามเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงโอเคไหม คอมเมนต์ต่อมาค่ะเป็นคนเวียดนามแต่ไม่มีความไว้วางใจและศรัทธาในกีฬาของฉันในกรณีตู้เย็นฉันคงเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิง 100% คอมเมนต์ต่อมาค่ะฉันหวังว่าคุณจะมองไปข้างหน้าและมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นอีกหน่อยด้วยประโยคเล็กๆน้อยๆแบบนั้นคุณคิดเกี่ยวกับความสูงของตู้เย็นเมื่อรัฐบาลเวียดนามตั้งคำถามเรื่องเพศของเธอหรือไม่โอ้โหอันนี้เป็นทางการมากเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะมีสาวประเภท2มากมายในประเทศไทยใครจะรู้ U20 เต็มไปด้วยสาวประเภท2ในประเทศไทยผู้หญิงคงไม่ใช่ผู้หญิงโอ้โห เป็นไงคะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ที่เรียกว่าระอุเดือดนะคะในประเด็นของสาวตู้เย็นค่ะสำหรับพวกเราที่ดูแล้วเนี่ยมีความคาใจกับตู้เย็นไหมคะถ้าเกิดว่ามีใครที่สงสัยนะคะหรือว่าอยากพูดอะไรเกี่ยวกับตู้เย็นเนี่ยคอมเมนต์กันมานะคะค่ะคุณผู้ชมคะสรุปแล้วสาวไทยไปเล่น2เกมชนะ1แพ้1มี2คะแนนส่วนนิญ บิญชนะ2เกมรวดนะคะมี6คะแนนเต็มและการันตีคว้าแชมป์ของกลุ่ม B ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะคะส่วนผลในกลุ่มเดียวกันก็คือทองตินเนี่ย ที่มีวัชริยานวลแจ่มบอลเร็วสาวไทยของเราเอาชนะเสฉวนจากจีนไป3-2 เซตทำให้การลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายเนี่ยนะคะสาวไทยของเราต้องชนะเสฉวนอย่างเดียวและต้องลุ้นให้ทองตินเนี่ยแพ้นิญ บิญเราถึงจะเข้ารอบค่ะ และสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปก็คือวันนี้เองนะคะ14 พฤษภาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาเสฉวนพบกับไทยของเรานะคะ 20.25 ทงตินพบกับทีมนิญ บิญเวียดนามค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมตามติดให้กำลังใจน้องๆชุดนี้กันนะคะ สนุกมากนัดนี้เราจะต้องเชียร์ให้สนุกกว่าเดิมหนักกว่าเดิมนะคะค่ะและเช่นเคยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 คอมเมนต์ด้วยนะคะไปละสวัสดีค่ะ